พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรปราการ มีเหตุหญิงสาวคนหนึ่งจู่ๆก็มาอยู่ที่หน้ารถ
ค่ะ
ไม่ให้รถคันนี้เนี่ยขับออกนะครับ แล้วก็ยังไม่พอยังเดินมาบิดกุญแจดับเครื่องยนต์อีกด้วยครับ ปรากฏว่าคุณแม่ของเจ้าของรถเนี่ยมาเห็น ก็เข้ามาห้ามปราม ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผู้หญิงคนนี้ ฟาดมือมาที่ใบหน้าของคุณแม่เจ้าของรถครับ กล้องวงจรปิดหน้าร้านรับซ่อมรถจักรยานยนต์ครับในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ จับภาพของผู้หญิงคนหนึ่งครับ เดินไปที่รถยนต์คันสีขาวคันนี้แล้วยื่นมือเข้าไปในรถบิดกุญแจครับ เนี่ยฮะภาพที่ปรากฏ นี่กระโดดถีบด้วย เอาเดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยผู้หญิงเสื้อแดงใช่ไหมเดินไปที่หน้ารถหลังจากนั้นเดินเข้าไปบิดกุญแจรถ
ค่ะ อืม เนี่ย
ทำให้หญิงสูงอายุที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปตักเตือน แต่กลับถูกผู้หญิงคนนี้ผลักหน้าทำให้ชายหนุ่มที่อยู่ในบ้านเดินออกมาแล้วกระโดดถีบเธอครับ อย่างที่เห็นในคลิปชัดเจนช่วงเวลา แป๊บเดียวเท่านั้นครับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตามคลิปเลย
ครับ
ทีมข่าวไปพบกับชายที่กระโดดถีบ ชายคนนี้คือนายธนพลโซ่เงินอายุ 23 ปีครับ ที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ภายในซอยบางด้วน จังหวัดสมุทรปราการนะครับเขาก็เล่าบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยขณะกำลังจะนำรถยนต์เข้าไปที่ศูนย์นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยถูกชนมาจะเอาไปซ่อม
ค่ะ
ขณะกำลังจะนำรถไปเนี่ยนะฮะพอเปิดประตูบ้าน หญิงคนดังกล่าวก็เดินมาขวางหน้ารถเลยครับ ไม่ยอมให้เขาขับรถออกไป แล้วก็พูดว่าจะเอารถของท่านพ่อไปขับทำไม
อืม
เขาพูดอย่างนี้ฮะ
พ่อใครฮะ
อืม
พ่อเขามั้ง
รถของเขาเหรอ
เขาบอกของท่านพ่อจะเอาไปทำไม
อืม
งงไหม
เออ
เนี่ยแปลกๆตั้งแต่ประโยคแรกแล้วนะครับ
งงอะ ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าก็เลยพูดดีๆไปบอกให้เขาหลบหน่อยแต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่หลบ
อืม
ก็เลยลงมาจากรถแล้วเดินเข้าไปในบ้านครับ เพื่อรอให้ผู้หญิงคนนี้เขาหลบไปก่อน
อืม
ค่ะ
แต่แทนที่ผู้หญิงคนดังกล่าวจะหลบกลับเดินเข้ามาในบ้านนะครับ เดินมาที่ตัวรถครับ แล้วก็ดึงกุญแจบิดกุญแจครับ ทางเจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่าพอแม่ยายเห็นก็เลยเข้าไปห้ามปรามทีนี้ถูกทำร้ายจากที่เราเห็นเนี่ยครับ
ครับ
แล้วจากนั้นก็กลายเป็นภาพตามคลิปที่ปรากฏออกมาครับ
ตอนแรกผมก็มองผมเห็นแล้วแหละว่าเขาเดินเข้ามาผมก็บอกว่าเอ้ยทำงี้ไม่ได้นะผมก็ยังไม่ได้ออกมาทำร้ายเขาเลยนะเพราะว่าปุ๊บพอผมเห็นเขาผลักปุ๊บผมวิ่งกระโดดถีบเลยเพราะว่าผมกลัวเขาทำอะไรแม่ผมมากกว่านั้น
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงฮะ
อืม
กับประโยคที่เขาถาม
ก็แปลกๆอ่ะ
แปลกๆถูกไหม
เออแปลกๆแปลก
เหมือนว่าจะมีปัญหาบางอย่างคล้ายกับสติไม่ดีหรือเปล่า
ๆอืม
สำหรับผู้หญิงคนนี้ครับ จริงๆนะครับ มีอาการคล้ายกับคนสติไม่ดีจริง ๆบางครั้งก็คุยรู้เรื่องบ้าง
ค่ะ
บางครั้งก็คุยไม่รู้เรื่องนะครับ
อืม
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเคยอาละวาดทำร้ายชาวบ้านในซอยนี้มาแล้ว เนื่องจากว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการหลอนฮะ
อ๋
อ๋
เป็นผล
อ
อ
พวงมาจากการใช้ยาเสพติด
โอ้
เธอเสพยาเสพติดแล้วมีอาการหลอน ชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยในซอยเคยเกิดมาแล้ว
ค่ะ
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมานำหญิงคนนี้ไปรักษาด้วย
อืม
แล้วรักษาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่านำตัวไปรักษาแล้ว 2-3 วันก็ปล่อยกลับมา สุดท้ายสร้างปัญหาแบบนี้เหมือนเดิมครับ
อืม
เห็นใจคนในชุมชนเลยนะฮะ
ค่ะ
เห็นใจผู้หญิงคนนี้ด้วยเขาไม่รู้หรอกว่าตัวเองทำอะไรอยู่นะ
อืม
ครับ